ก็ ขอขอบคุณร้าน Snapshot นะครับ ศูนย์รวมจำหน่ายกล้องถ่ายรูปเช่ารับซื้อมือสอง คือ เท่าที่นึกออกคือครบวงจรมากๆ อยากได้กล้องแต่ยังไม่อยากซื้ออยากลองเช่าก็ Snapshot ได้เลยครับ search เลย Snapshot Fortune Chow ชั้นสอง นะครับผม มีสปอนนะเว้ย มีสปอนนะเว้ย ตบมือดิรออะไร ไหนอุปกรณ์ เราต้องตลกอุปกรณ์หน่อย เออ อ่า สวัสดีครับ สวัสดี ดีใจที่ทุกคนมาทันไลฟ์กันนะครับผม ก็คือ format จะเป็นประมาณนี้
游戏暂停。
ถ้าไลฟ์เต็มๆเนี่ย ถ้าถ้าไลฟ์เต็มๆอ่ะ ผมผมจะให้เฉพาะสมาชิกนะ แต่ยังไงอย่างที่กล่าว ทั่วไปก็ยังดูได้ทุกคู่เหมือนเดิม นะครับ เฮ้ย ผมได้โลโก้มาแล้ว แต่ยังไงก็ฝากสปอนเซอร์ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มเพิ่ม detail ไว้ใน description นะฮะ อันนี้ก็เป็น ร้าน ที่เขาเรียกว่าสนับสนุนผมโดย ไม่มีเงื่อนไขแล้วกันใช้คำนี้ เขาไม่ได้เรียกร้องอะไรเลยผมอยากยืมอะไรก็ให้ยืมอ่ะคือใจจัด เออ ไอเราก็อยากทำนู่นทำนี่เยอะไง ไม่มีของ เขาเอาเลย เอาอยากได้อะไรหยิบไป นั่นแหละครับ ก็ฝากสนับสนุนด้วยนะครับ Snapshot ครับผม บอกไปเลยบอกว่ามาจากช่อง Starcraft เนี่ยช่อง Pingac เนี่ยจะมาเช่ากล้องเนี่ย ปกติเขาเช่าวันละห้าสิบก็โดนไปวันละร้อยเนี่ย คนพิเศษ <laughs> คนพิเศษ ก็จัดราคาพิเศษลอกลอกลอกเฮ้ยเขามีโปรโมชั่นมีมีอยู่อะไรไม่รู้ เหมือนมันจะมีแถมวันอะเวลาไปเที่ยวก็ไปยิงยาวๆกันอย่างเงี้ยไปต่างประเทศใช่ไหมเขาก็มีแถมวันให้เช่าเช่าสี่จ่ายสามอะไรเงี้ยลองดูครับ ค่าตั๋วก็แพงแล้วเลยเก็บตังค์มาเป็นเช่ากล้องดีกว่า จะได้เก็บ moment ดีๆตอนไปเที่ยวกัน อ่า แก้ปัญหาเรื่องปิงได้แล้วนะ ทำไมเพลงมันเร้าใจจังเลย เอาจริงฟังเพลงก็เพลินแล้วนะเนี่ย แต่ Reaper มาแล้วครับ ของเคลมฮะ เจ้าหนุ่ม เจ้าหนุ่ม เอา เอส ซี วี มาจิ้ม เอา เอส ซี วี มาจิ้ม อุ้ยปิด wall สวยมากเลยโอลิเวล่า อ่าแต่ก็เสีย เอส ซี วี ข้างล่างไปเหมือนกัน เดือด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  เดี๋ยวจริงๆแจ้งในไลฟ์คร่าวๆไปก่อนเลยก็ได้นะ คือตอนเนี้ยมันยังไม่มั่นใจว่า GSL กับ ESL จะเป็นยังไง เพราะรู้สึกว่าเขาจะ ต้องใช้คำว่าอะไรดีฮะ เหมือนจะไม่ได้ทำต่อแล้วกัน เออ จะไม่ได้ไม่ได้ต่อฟีดให้เรา ใช้คำนี้ดีกว่า อันนี้ อันนี้ผมเพิ่งทราบวันนี้เลยนะ ทุกคนรู้พร้อมผมอะใช้คำนี้ได้เลย ซึ่งทางทีมงานที่ประสานงานทางฝั่งไทยก็ยังคลุมเครือ ใช้คำนี้ เออ เขาก็บอกยังงงๆอยู่เหมือนกัน ผมก็เลยไม่มั่นใจว่าปีเนี้ยจะมี GSL หรือเปล่าเว้ย วันนี้โคตรวงในเลยนะ เออ ก็ให้กำลังใจกันต่อไปครับ แต่อย่างน้อยอ่ะผมมองว่ามีริยาดแน่นอน เพราะกระแสตอบรับดีมาก แล้วก็ ESL ผมว่าก็ยังมีต่อแน่นอน DreamHack ก็น่าจะยังมีต่อเอาล่ะ เป็นจังหวะบุกของโอลิเวร่ามั้งครับ โดนระเบิดเซตหยอกมา เข้า run by มาได้ สอง worker ผ่าน สาม worker ทางฝั่งเคลมยังไงต้อง drop ต้อง drop เล่น Cyclone Cyclone ช่วยกันลูกเอ้ย แล้วก็ไล่ออกไปได้ แต่เสียไป ห้า worker ครับเคลมแล้วก็เข้ามาตรงนี้โดนกดดันเข้าใส่แต่มี siege tank แปะอยู่ครับ ใช่ครับ ผมว่าผมว่าทัวร์สุลต่านน่าจะเป็น เขาจะใช้คำว่าชิงแชมป์โลกไปแล้วเนี่ยอ้าวโดนเคลียร์หมดได้ไปสาม worker จ่ายเยอะเหมือนกันนะ แล้วไซโคนยังไง โอ้ย เจอไวกิ้ง เจอไวกิ้งครับ เจอไวกิ้งครับเรียบร้อยเลย แต่ก็ได้ไวกิ้งคืนไปเหมือนกันสวยมากครับเคลมจังหวะนี้ใครยับยับ แต่ก็ไม่รอดอยู่ดี คือผมมองว่าริยาดอะภาพมันเริ่มชัด พอพอเขาบอกว่าเขาจะทุ่มเทใส่ e-sport อะเออ มันทำให้ผมสนใจเกมเกมหนึ่งขึ้นมาเลยเว้ย เพราะผมไปนั่งดูเยอะมากๆเลยนะ ลองจาก StarCraft เพราะ StarCraft ผมดูว่าผมมานั่งพากย์ให้เพื่อนๆดูใช่ไหม แล้วผมไปนั่งดู Street ด้วย ไม่แม่งมัน <laughs> เออ มี counter hit มีอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีศัพท์เฉพาะเยอะเหมือนกัน แต่มีมีความรู้สึกว่าถ้าดูให้รู้เรื่องอะจะสนุกดูยาก อารมณ์เหมือนดูหมากรุกอะฮะ แต่มันเป็นเกม fighting แค่นั้นเอง เออ ก็เหมือนดู StarCraft แหละ ถ้าคนไม่เคยดูอะเข้ามาดูก็งง เออ หลังๆผมก็จะเริ่มลดศัพท์เฉพาะไปบ้างแล้วอะอาจจะขัดใจคนดูมานานเหมือนกัน แต่ขออภัยด้วย อาจจะแบบเพื่อให้มีให้คอมมูไม่ตายเราก็ต้องดึงคนหน้าใหม่เข้ามาเล่นนะครับ ใช่ไหมเออเราอย่ามีกำแพงสูง อย่างคำว่า harass ผมก็จะไปโอ้มาตุ๋ยหลังบ้าน เออป่วน income อะไรอย่างเงี้ยมันใช้ศัพท์ได้หลากหลาย ซึ่งทำให้คนเข้ามาดูใหม่เข้าใจง่าย Proxy ไอ้ <laughs> Proxy นี่ยังผมหาคำไทยไม่เจอว่ะเออ Proxy มันจบในคำมันไงใช่ไหมค่อยๆหา ค่อยๆหา ใช่ไหมก็นั่นแหละครับ จริงๆก็คือมันมันเป็นความตั้งใจของผมในในปีนี้ก็คือพยายามเพิ่มคอนเทนต์ให้มันหลากหลาย ไม่ได้เพื่อไม่ได้แบบจะกระจายอะไรนะ เพื่อตัวเองจะได้ไม่รู้สึก burnout ด้วย อ่ะสามเรเวนมา drop turret ครับ เคลม drop turret แล้วก็อืมมอบหนึ่งว่ะ มอบหนึ่งแต่ตรงนี้ได้ไปสอง worker อู้ดูการรับมือของโอลิเวล่าเดือดจัด แก stack worker เว้ย เทคนิคการ stack worker คือมันจะมีบาง unit อะครับ ที่สามารถเดินซ้อนกันได้ ไม่ใช่ทุก unit นะ มีแค่บาง unit จะเป็น air unit กับพวก worker แต่พอซ้อนกันอะมันก็จะไม่ทับกันตลอด มันจะมันจะซ้อนกันแค่จังหวะที่คุณบังคับอะ force force stack เข้าไป และเสร็จแล้วมันก็จะกระจายตัวออกมากระจายตัวออกมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นคุณต้องสแปมแบบบังคับให้มัน เขาทำเพื่ออะไร เขาทำเพื่อการหลบ damage เพราะการจ่าย damage ตัวเนี้ยมันจะคลิกเป็นที่ตัวตัวถ้าถ้า A move อ่า A move ก็จะ random ไปเลยตัวใกล้สุดใช่ไหมแล้วพอ stack อย่างเงี้ยบางทีจ่าย damage มันจะไม่ได้จ่ายตัวเดียวกันทำให้ damage มันกระจายกัน กระจายตัวกันได้ดี ก็คือไม่ตายนั่นเอง แชร์ damage กันไปแต่แต่อย่าไป stack ไอ้นี่นะ อย่าไป stack ตอนเจอ death ball นะ อันนี้ฮาเลยนะ เอาจริงอันนี้คอนเทนต์นะ โอ้โหพี่เนี่ย ผมโดน death ball มา ผมกด stack worker ตามที่พี่บอกเลยครับพี่ ผมกดซันอย่างเร็วเลย <laughs> ผม จี จี อย่างไว ลักไก่ เออ ลักไก่ ใช่ใช่ proxy ลักไก่ได้ คือลักไก่มันเหมือน cheat อะฮะ proxy มันจะเป็นเหมือนแบบไปสร้างฐานที่มันไกลกับฐานแม่ อันนี้อันนี้จะเป็นความหมายของ proxy แต่จังหวะนี้ยังไงครับ ทางฝั่งเคลมขึ้นมาแล้ว ไซโคนล้วน ไซโคนล้วนเลยฮะ ไม่มีวัวผสมครับ มา unit เดียวเลย run by เข้ามาใน base ได้ แล้วทางฝั่งโอลิเวล่าดูเหมือนจะไปแคมป์หน้าบ้านไม่ได้สนใจด้วย เห็นไหมแค่ไซโคนนะ มัน damage น้อยนะ เอาจริงๆไซโคนอะมัน ดี พี เอส ไม่ได้สูงขนาดแบบเรียกเรียกให้กลับไปกันได้ขนาดนั้นนะแต่เอาอยู่อ่ะ เฮ้ยเอาอ่ะทำเป็นเล่นอ่ะยี่สิบห้า worker ยี่สิบห้า worker แล้วเอาขึ้นมาจ่ายอีก เหมือนเอาขึ้นมาล่อ เอาขึ้นมาล่อครับสามสิบสาม worker แล้ว Stim Pack ขู่ไปเจอ anti armor missile มา siege tank เปิด siege mode มาก็ต้องถอยกันออกมาก่อน แล้วจังหวะนี้ siege tank ที่เปิดคือเปิดไว้กันน่ะก็โดน disable ไปหมดเลยครับสามคันครับผม ทางฝั่งเคมก็ต้องจ่าย เอส ซี วี ออกมารอ siege tank รอ siege tank หาย stun รอ siege tank หาย stun siege tank หาย stun แล้ว แล้วก็ จี จี ครับเคลม def เอาไว้ได้ครับ ก็เท่ากับว่าการตัดสินใจของเคลมดีกว่านั่นเองฮะก็คือเอา Cyclone run by เข้าไป ถลุง worker โอลิเวล่าครับ แล้วก็กันบ้านฮะด้วยสาม siege tank แล้วก็ marine ครับผม คือคือผมดีใจทุกครั้งอ่ะที่เวลาแบบมีคอมเมนต์มาว่าผมหัดเริ่มเล่นเกมนี้เพราะดูช่อง เออเราเราก็ไม่ได้รู้สึก proud ขนาดแต่เรารู้สึกว่าเออเราเราป้ายยาสำเร็จ <laughs> เข้าใจคำนี้ป่ะเราป้ายยาสำเร็จโดยเฉพาะทุกๆวันศุกร์เนี่ย พอคนได้เห็นคนที่แบบเป็นคนธรรมดาเล่นกันนะฮะเออคนปกติเขาเล่นกันไอเนี้ยมันพวกปีศาจครับ มันดูเอามันได้อารมณ์เหมือนดู เอฟ วัน เราจะไปขับแบบ เอฟ วัน ขับแบบ MotoGP แล้วก็ขับไม่ไหวอะแต่เฮ้ยมันมันเออมัน เชียร์ทีมนี้เชียร์ทีมแข่งนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่มาดูคนธรรมดาเล่นกันอย่างเงี้ยเฮ้ยพี่ผมอยากลองเล่นบางคนก็เข้าดิสมาโหลดเกมวันแรกเข้าดิสมาก็มีนะแล้วก็มาเล่นกิจกรรม Free for All กัน คือเราดูมานานเราจะรู้ว่าเนี่ยเริ่มเพิ่งเริ่มเล่นเลยเพิ่งเริ่มเล่น เราก็จะ ให้กำลังใจ แบบมาอีกนะครับอะไรอย่างนี้เออมาอีกดู replay ก็ได้เนี่ยถ้าแพ้ปุ๊บก็กดดู replay เลยครับตันแล้วก็ดู replay ได้เลยอย่าเพิ่งออก ดูว่าฝั่งตรงข้ามทำอะไรแค่นั้นเอง อ้าวมา เกมสองครับโอลิเวล่ากับเคลมครับใครจะได้แต้มแรกก่อนตอนนี้เป็น match point ของทางฝั่งเคลมฮะแพ้มาด้วยกันทั้งคู่นะ ซึ่งทัวร์นี้ก็ง่ายๆครับแพ้ สะสมครบสามครั้ง ไม่ได้นับเป็นเกมนะนับเป็นซีรีส์โบสามเนี่ยสามครั้งก็ตกรอบครับ ชนะสามชนะครบสามครั้งอ่าสามซีรีส์ก็เข้ารอบ นี่ไง นี่ไงโลกมันกลมมาคนมันเหลี่ยมมาแพ้มาแล้วก็ proxy เนี่ยคุณคุณไหมคุณคุณไหม ต้องดูว่า proxy กี่ rax ถ้า proxy rax เดียวก็แค่แบบ rush Reaper ใส่ มันจะโกงเวลาได้ประมาณสิบห้าวินาทีสามสิบวินาทีมันจะเป็นเวลาเซอร์ไพรส์อะฮะที่แบบ Reaper มันไม่ควรมาเวลาเนี่ยถ้าเล่นแบบปกติ อะไรนะล่าสุดเขาหายไปแล้วนะเฮ้ยเดี๋ยววันศุกร์เขาก็มา อ๋อมันมีคนคนหนึ่งที่เหมือนเข้ามาเล่นด้วยแล้วเหมือนแบบ เหมือน tier มันต่างกันมั้ง ใช่ไหม เออ แต่แต่ถ้าสังเกตอ่ะ ผมจะไม่พากขยี้นะว่าแบบอุ้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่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 เลย ผมจะพากแบบ play by play แบบ เออแล้วเผลอๆใส่มุกให้มันตลกด้วยเวลา commu แข่งกัน พอเราเริ่มรู้จักกันเริ่มแบบจำหน้าจำชื่อกันได้อย่างเงี้ย มันทำให้ผมมีแว็บหนึ่งว่าเราอาจจะนัด meeting บอร์ดเกมกันก็ได้ ต้องดูเวลากัน สักพักหนึ่งอะฮะ ไม่ไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอน ให้มัน run กิจกรรมจนรู้สึกว่า เพราะใน commu เขาก็เริ่มสนิทกันระดับหนึ่งแล้วนะ ผมอะบางๆ เพราะผมจะเจออาทิตย์ละครั้งแค่นั้นเอง ที่ไปเป็นหัวตี้จัดกิจกรรมให้ อ้าว อ้าว เคลมบอกเล่นไรกับเจ้า อ๋อ รัด Marauder รัด Marauder Concussive Shell ครับ เถื่อนยูเถื่อนยู อ้าวมาแล้ว ยังไง เดินตุยหนุยมาเลย ไม่สู้ครับ Reaper สู้ Marauder เหนื่อยเปล่า <laughs> ไป scout ดีกว่า Marauder ต้องเจออะไรครับพี่ เจอไซโคนครับ ไซโคนเดินเร็วกว่า Marauder ครับ เพราะ Marauder ยังไม่มี Stimpak เนี่ยสอง Marauder ตรงนี้รู้ว่าที่บ้านไม่มีอะไรก็เข้ามาเลยฮะ เปิดบังเกอร์รอครับ ถือว่าสวยงามเลยครับ เคลมแก้ปัญหาได้ดี เหนื่อยแล้ว จังหวะนี้โอลิเวล่า ก็คือแผนแตกนั่นเอง <laughs> แผนแตกไงอุตส่าห์อยากจะเหลี่ยมใส่เขา เขาดันรับมุมมาไง ตี Warhammer ก็ดีนะ เออ ไปเจอกันที่ร้านบอร์ดเกม Warhammer ไม่รู้ต้องแจ้งเขาก่อนหรือเปล่า ถ้าคนสมมติว่าเรานัดสักแบบมันได้จำนวนเกิน ปริมาณไปผมไม่รู้ไงว่ากรุงเทพกี่คน <laughs> เออ เขาเรียกว่ากระชับความสัมพันธ์ เอาว่ะ Marauder อุ้ยทำไมเล่นมายิงแรงอะนะ แล้ว slow ด้วยไงประเด็น ไซโคนโดนเข้าไปก็ slow เลย โอ้ยอยู่ดีก็เครื่องหนืด เอาเรียบร้อยเลย โอ้ แล้วก็เอาบังเกอร์ครับ อ่าขออภัยเอา barrack มา scout นะ เปิด high ground จะได้ไม่ต้องเสียสแกน เอาว่ะ แต่ก็ขึ้นยากอยู่ดี แต่ก็ทำให้เคลมไม่สามารถ expand ได้นะครับ เคลมก็ต้องแก้ปัญหาด้วย ไม่งั้นก็จะ expand ไม่ได้เลย ทางฝั่ง Oliveira เปิด expansion แล้ว เนี่ยดู นี่แค่ยิง worker นะเว้ย <laughs> เฮ้ยแล้วไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนไปไหน โอ้ยบินผ่านหัวก็เลย แล้วจังหวะนี้ขึ้นมาแล้วครับ สองไซโคนครับ กดดันใส่ พร้อมกับสอง Marauder ครับ เหนื่อยแล้วครับเคลม นี่นี่มีหลบ damage หลบ damage โอ้โหหลบ damage หลบ damage โอ้โห เกินไป อยู่ดีเคลมก็เปิด God Mode อีกแล้ว อย่าไปทำตามนะครับ เสียสุขภาพหมด <laughs> อย่าไปเล่นตามนะแบบเนี้ยหมายถึงว่าเสียสุขภาพฝั่งตรงข้ามหมด คนมันจะหมดกำลังใจเอา โอ้ยไปเล่นอย่างนั้น เล่น Medivac เป็น warp prism เลย อ่ะ ช่วงพักช่วงพัก เลิกทะเลาะกันแล้วฮะสอง Terran กลับมาฟาร์มกันต่อ ทางฝั่งโอลิเวร่าครับ เปิด tech harass ขึ้นมาเป็น Banshee ซึ่งเคมก็ชอบเล่นนะเออ เคมจะชอบกระทุงหน้าบ้านแล้วก็ Banshee ไป harass mineral line อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าก็เรียก fight fight หนึ่งตรงไหนก็ได้แล้วก็ Banshee เนียนๆเข้าไปเป็นจังหวะบุกของเคลมบ้าง อู้ยนี่ไงบุก นี่ไงบุกเจอ siege tank แปะเอาไว้ตรง command center แล้วก็โอ้โห เสีย Banshee ฟรีเลยครับ ไม่ได้ยิงเลยอะเหมือนผมที่เล่นเคาน์เตอร์เลยอะ เออ ซื้อเอลมา ใหม่ๆเลย ยังไม่ทันยิงเลย อ่ะ อีกแล้วไม่ทันยิงเลย โอ้โห เท่ากับว่าเสียสอง Banshee ฟรีไปเลยครับ โอลิเวล่า มันหลบ damage ยากมากนะ มันเล่นกับแอนิเมชันนะครับ เออ คือ damage ยังไม่เข้าแล้วจังหวะนี้สำคัญที่ siege tank มากกว่านะ siege tank สองคันตรงนี้ โอเค ได้ siege tank ไปแล้วครับ ที่เหลือใครยิงได้เลย กลับก่อน เพราะไซโคนเลือดเขาเยอะกว่า หรือจะเล่นกับ Medivac อีก ตกใจนึกว่าจะจะมา drop เล่นกับ Medivac อีก คือถ้า drop เล่นกับ Medivac อีกโอลิเวล่าต้องเล็งเป้าให้ถูก ต้องเล็ง Medivac เพราะมันดิ้นไม่ได้ เออ มันหลบแอนิเมชันไม่ได้ เอาละครับโอลิเวล่า supply น่าเป็นห่วงฮะตอนนี้ ในเรื่องของ worker ฮะตามเคลมอยู่สิบ supply เลย เหตุเกิดจากอะไร เหตุเกิดจากนั่นแหละฮะโดน harass ด้วย ต้นเกมอะ พยายามจะมาเอาคืนก็ไม่ได้ครับ ตอนนี้ Clem ก็เปิด base ที่สามหาเงินเพิ่มครับ production line ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะ น่าจะเป็นอีกหนึ่งจังหวะเกมบุกของ Clem ครับ ซึ่งโดยปกติเขาน่าจะไม่บุกทางเดียว อาจจะต้องมีไปอีก split push นั่นเอง แล้วจังหวะนี้ยังไง drop turret เติม damage มา damage มาจังหวะนี้แล้วมี Disciple Siege Tank ไปด้วย แต่ก็ต้องไขออกเพราะว่ามีแถวสองครับ อ่านี่ไงเห็นมาต้องบอกว่าบุกสองทาง ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ระระดับนี้เขาจะไม่ทางเดียว มันตรงไปตรงมาเกินไป ได้ไปหก worker ครับผม จ่าย marine ไปหกเหมือนกัน แล้วตรงนี้มา drop turret ต่อ ได้รวมเป็นแปดครับ ทำให้โอลิเวล่า worker ตามหนักมาอีก เมื่อกี้ตามอยู่สิบใช่ไหมกำลังจะขยับขยับซ่อมขึ้นมาเรื่อยๆ ก็ตามไปจะยี่สิบแล้วฮะตอนนี้ ซึ่งมันจะทำให้เปลือง mule อ่าพอ spam mule มาเพื่อเขาเรียกว่าซ่อม worker ที่ขาดหายไป มันก็จะทำให้ไม่เหลือ Energy ไว้สแกน แต่ Terran มีอะไรให้สแกนไหมอ่ะ มี Banshee ซึ่ง Clem ไม่เล่น Banshee ก็ไม่ต้องสแกน แล้วก็มีถ้าสู้กันพื้นที่ high ground เนี่ยอาจจะต้องเผื่อสแกนเอาไว้ มาครับโถมใส่ ทันไหม anti-armor missile แล้วก็โอ้โหละลายอย่างไว จีเลยครับ โอ้โห combo ปิดเกมแล้วปิดกล้องไปเลยครับ ร้อนจัด <laughs> ร้อนจัดชัดจริง